สวัสดีครับที่นี่ หมู่บ้านห้วยตองนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้นะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ หมู่บ้านห้วยปูลิงนะครับ ซึ่งก็ มีจุดหมายปลายทางที่นั่นนะครับ ในเย็นย่ำนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เราก็กำลังเดินทางผ่านนะครับ หมู่บ้านห้วยตองนะครับ ซึ่งจะเป็นทางอีกเส้นทางหนึ่งที่ เป็นเส้นทางที่สู่ นำเราไปสู่ หมู่บ้านห้วยปูลิงนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ช่วงนี้ก็ยัง เป็นช่วงปลายฝนนะครับ แล้วก็ยังมี ฝนที่ฝนตกที่ยังตกมา ปลายๆนะครับ ก็ยังน้อยแต่ตอนนี้ก็น้อยลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีตกเป็นบางวันนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลัง <laughs> ตัดสินใจอยู่ว่าเราจะไปทางไหนครับ คงจะเป็นทางนี้เพราะว่าผมดูแล้วน่าจะเป็นหนทางที่เป็นเส้นหลักนะครับ ก็ สังเกตว่าบรรยากาศเนี่ยก็มันจะยังคง ชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ ยังคงเขียวชอุ่มตรงนี้เป็น โรงเรียนบ้านห้วยตองนะครับอำเภอเมืองห้วยปูลิงก็ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เป็นฤดูกาลของการปิดเทอมนะครับ ของการปิดเทอมนักเรียนนะครับ แต่คุณครูอาจจะยังได้ทำงาน แล้วก็ ยังได้อยู่เวรอยู่ยามนะครับ แล้วก็ยังต้องมาดูแลโรงเรียนนะครับ แต่ช่วงนี้เด็ก ๆ ก็ได้พักผ่อนนะครับแล้วก็ได้ปิดพักเรียนไปละนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่แบบ ค่อนข้างสงบนะครับ ค่อนข้างเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเด็กๆก็ ปิดเทอมกันนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศผ่านหมู่บ้านนะครับ อันนี้ฮะ ก็เราก็เองก็ ตั้งต้นมาจากปายนะครับอำเภอปายแม่ฮ่องสอน เราผ่านเส้นทาง กัลยานะครับ เส้นทางวัดจันทร์นะครับ แล้วก็มาที่หมู่บ้านห้วยตองนะครับ เราใช้เส้นทางนี้ จริง ๆ หมู่บ้านห้วยปูลิงเนี่ยมันจะมีอยู่สี่เส้นทางที่จะเดินทางเข้าไปถึงจุดนั้นนะครับ จะมีเส้นทางที่มาจาก อำเภอปาย ผ่านหมู่บ้าน แกงหอมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นผ่านหมู่บ้านศพสาเมืองแปงแกงหอมนะครับ แล้วก็หมักพริกนะครับ แล้วก็จะขึ้นสู่ หมู่บ้านห้วยปูลิงนะครับแต่เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ผ่านอำเภอกัลยานะครับ ซึ่งปลายทางของเราเนี่ยมันซึ่งอำเภอกัลยาเนี่ยมันเป็น จังหวัด อำเภอที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทางผ่านอีกทางหนึ่งที่นำเราเข้าไปสู่ที่หมู่บ้านห้วยปูลิง นะครับ แล้วก็จะยังมี เส้นทางที่มาจากอำเภอขุนยวมนะครับเมี่ยงสอนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ จากอำเภอเมืองเข้ามาที่ห้วยปูลิงก็จะมีเส้นทางหนึ่งรวมแล้วก็สี่เส้นทางนะที่ จะนำพาเราเข้าไปสู่ยังจุดหมายของเรา ในเย็นย่ำนี้นะครับ ก็ตอนนี้
ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีมากวันนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับท้องฟ้าสดใสมากก็
แต่ถนนไม่ค่อยราบลื่น
แต่ว่าสภาพถนนเนี่ยก็
มันขลุกขลัก
จะเป็นลักษณะแบบ คอนกรีต ผสมกับ ดินลูกรังนะครับแล้วก็ ดินแดงนะครับก็จะมีลักษณะ ที่เราเนี่ย ก็อาจจะนั่งในรถเนี่ยก็ค่อนข้างสะดุ้งสะเด็นเหมือนกันนะเพราะว่าถนนไม่เรียบสภาพถนนไม่เรียบครับก็เลยทำให้แบบ อาจจะนั่งแบบว่าต้องโยกตลอดนะครับ <laughs> ต้องโยกนั่งอาจจะไม่ราบเรียบเท่าไหร่นะครับแต่ก็มันก็ตื่นเต้นดีครับก็ท้าทายดีนะครับก็สนุกสนานอีก ความรู้สึกหนึ่งนะครับ นี้เราก็ กำลังจะเข้าสู่ในสถานีต่อไปก็คือว่า จะเป็นหมู่บ้านที่เราจะต้องผ่านนะครับใน หลักกิโลอีกไม่เท่าไหร่นะครับข้างหน้าเนี้ยนะครับอีกประมาณ 3-4 โลนะครับก็จะผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่ง นะครับก็คือหมู่บ้านห้วยปูเลยนะครับ ซึ่งก็หมู่บ้านเนี้ยจะห่างจาก จุดหมายของเราก็อีกประมาณ10 กิโลนะครับอีก10 กิโลจากหมู่บ้านห้วยปูเลยไปนะครับ ช่วงนี้มีแลนสไลด์มากดินสไลด์นะครับ เจอพายุโนรูเข้าไปในช่วงที่ผ่านมาสาหัสสากรรจ์มากเลยนะครับทุกพื้นที่ทุก เส้นทางเนี่ยจะมีดินสไลด์ดินถล่มตลอดเส้นทางเลยนะครับ ก็เป็นช่วงที่
ถนน โนรูก็พยายามหารู
โอ้โห
หาให้มีรู
เจอโนรูเข้าไปก็สาหัสสากรรจ์เลยนะครับรอบนี้ แต่เราก็ ชินครับชินแล้วครับกับสภาพอากาศอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนที่เราก็ เจอเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักมากนะฮะหนักๆจริงๆเลยนะครับ ถือว่าขั้นสาหัสเลยนะครับ นี่สภาพ ผืนป่าก็ยัง โอ้ยังชุ่มชื้นยังนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ โอ้ยังเขียวชอุ่มไป ทั่ว ทุกพื้นที่เลยนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าฝนนี่ก็ยังมีให้อยู่ตลอดอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะน้อยลง ไปตามฤดูกาลนะครับ นี่ก็เราเดินทางกันมา ได้ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับจากปายมานะครับ ก็สู่เส้นทางที่ เป็นลักษณะที่แบบ ทางดินแดงนะครับทางออฟโรดนะครับ
ไอ้ของผอไอ้นั่นก็ นั่นก็แล้วผอไอ้
เป็นของใครครับอ่ะ
นี่ปั่นไอ้ อ๋อโรงเรียน ไอ้เหรอ
อ๋อ ชื่อไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับมา
เนี่ยมันเป็นเกตเฮาส์ของเกตเฮาส์
อ๋อเกตเฮาส์ครับโอ้อ่ะ
บรรยากาศที่นี่นะ เขามาอยู่ โอ้โหถนนเนี่ย
โอ้ตอนนี้ก็ถนนสภาพก็นะครับยังมีความลื่นไหลอยู่ นะครับเพราะว่าฝนก็เพิ่งทิ้งช่วงเวลามาแค่ค่ำคืนหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่นานมานี้เองอะนะครับเมื่อวานก็ยังมีปล่อยๆลงมา ตอนนี้ก็เราก็จะมุ่งหน้า สู่หมู่บ้านห้วยปูเลยนะครับซึ่งจะเป็นเส้นทางที่เราจะต้องผ่านอยู่แล้วนะครับ นะครับก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับ กำลังเดินทาง สัญจรไปมานะครับระหว่างทาง ก็จะพบ ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็นประเพณีธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งโอ้นะครับดินสไลด์ตรงนี้ก็ คงต้องอาจจะต้องใช้โฟนิดนึงเพราะว่าถนนนี้มันต้องมีความลื่นนะครับ
บนจะได้นะ
ได้ครับก็ขยับไป
ขยับไปอันนี้ไปก็ได้
ได้ครับ
เนี่ย ได้
ได้เพราะเราโฟเราได้นี่คงต้องหักแล้วครับเพราะว่ามันตรงนี้มันก็อาจจะสไลด์ก็ คงต้องเลือก โหการเดินทางแบบนี้ต้องมี buddy นะครับต้องมี เขาเรียกว่า เพื่อนคู่คิดคู่ใจนะครับไม่งั้นเนี่ยการตัดสินใจบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดได้เพราะว่า มันจะต้องใช้การแชร์ความคิดนะครับการออกแบบในการที่จะเดินทางในการที่จะ เคลื่อนที่นะครับ ก็ต้องมีการที่ว่าต้องมีการปรึกษาหารือกันตลอดเวลานะครับเพราะบางครั้งถ้าการตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะ ทำให้การเดินทางเนี่ยสะดุดหรือว่ามันเกิดอุปสรรคปัญหา ได้ในระหว่างทางแล้วนะครับ อ๋อนะครับ ก็ถือว่าอำเภอกัลยาเนี่ยก็ยัง นะครับเชียงใหม่เนี่ย ช่วงนี้ก็ยังมีป่าสนนะครับสนเพราะว่าเป็น ถือว่าเป็น อำเภอ เป็นอำเภอที่ มีป่าสนมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นป่าสนธรรมชาติที่ไม่ได้มี การปลูกหรือว่าการ เอามาขยายพันธุ์หรือว่ายังไงนะครับ
อันนี้ถึงห้วยหมีตั้งแยกห้วยหมีแล้วกันนี่
น่าจะใช่ครับตรงนี้น่าจะใช่นะครับ
เนี่ยห้วยหมีขึ้นไปเนี่ย
น่าจะใช่ละน่าจะใช่ครับตรงเนี้ย
บุตรที่นี่เหรอ
เนี่ย มันก็ ไม่ไกลนะครับไม่ไกล ตอนนี้เราก็ กำลังจะผ่านนะครับ เข้ามาสู่หมู่บ้านห้วยปูเลยนะครับ ทีนี้ก็เรากำลังจะ <clears throat> เคลื่อนที่นะครับ ผ่านจุดนี้นะครับ แล้วก็จากจุดนี้ไปนะครับ ก็คงอีกประมาณ 10 กว่าโลนะครับ กว่าจะถึงจุดหมาย ก็ 10 กิโลตรงนี้ก็น่าจะเป็น 10 กิโล ก็ละ 10 กิโลดอยนะครับ 10 กิโลแมวเนี่ยนะครับ นะครับ 10 กิโลดอยก็อาจจะระยะทางสั้นๆ นะครับ แต่คงใช้เวลาก็คงมากพอสมควรนะครับ เห็นว่าบรรยากาศข้างๆ ก็ โอ้โห นะครับ เป็นป่าสนนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังเป็นรอยต่อ ว่ารอยต่อระหว่างเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน เพราะพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับ หมู่บ้านนี้มันเป็นพื้นที่ในโซนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ว่าเส้นทางที่เราขึ้นมาขับผ่านมาเนี่ย มันเป็นอำเภอกัลยาเนี่ยนะครับ มันเป็นของเชียงใหม่นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนพอดีเลยนะครับ ก็ที่นี่ก็จะปกคลุมไปหลักๆ ก็จะเป็นปกคลุมไปด้วยป่าสนนะครับ ก็ยังเป็นช่วงเป็นรัศมี เป็นรัศมีของอำเภอกัลยาอยู่นะครับ มาถึงนะฮะ ก็จะมีป่าสนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็กัลยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอำเภอที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้มีเวลานะครับ ได้มีวันหยุดวันพักผ่อนที่พอสมควรนะครับ ที่มีช่วงเวลาหลายๆ วันหน่อยก็นะครับ ลองมาเยี่ยมชมดูนะครับ ลองมาสัมผัสกลิ่นอายของบรรยากาศและของธรรมชาตินะครับ
ออฟโรด กับสายวิบาก
ครับ กับอากาศที่อบอวลไปด้วยป่าสนนะครับ แล้วก็คือความชุ่มเย็นนะครับ ต้องที่นี่เลยนะครับ ต้องกัลยาณิวัฒนาเลยนะครับ ผมคอนเฟิร์มเลยนะครับ เรื่องสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของ ก็เรียกว่าธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ยังมีให้เราเห็นนะครับ แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดในช่วงวันหยุดในหนาวนี้นะครับ ในยามหนาวที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ